ในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะมีตั้งแต่วันนี้นะครับ
ครับ
เป็นวันแรกคือวันที่ สิบเก้า
อืม
ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง
อืม
ยี่สิบสอง ตอน ห้าทุ่มครึ่ง
อืม
นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการลงมติกันนะครับ รายบุคคลเลยทีเดียวนะครับ ลงวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เวลาประมาณ สิบ โมง ซึ่งทุกคนก็สามารถติดตามได้ผ่านทางการไลฟ์ของเอ่อ
อืม
workpoint today เลยนะครับก็เข้าไปที่
ครับ
Facebook หรือ YouTube ก็ได้แล้วในการลงมตินอกจากในสภาแล้วเนี่ย นอกสภาอืม
ยังมีนอกสภา
มีเหมือนกันนะ เพราะว่านอกสภาก็จะมีของภาคประชาชน
อืม
ครั้งนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยว่า
ครับ
ภาคประชาชนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มกิจกรรมต่างๆ
อืม
กลุ่มพรรคการเมือง อย่างเช่นพรรคเพื่อไทยพรรคไทยสร้างไทยนะครับของคุณหญิงหน่อย
อืม ครับ ครับ
แล้วก็มีกลุ่มนักวิชาการนะครับ สี่ มหาวิทยาลัยร่วมกับสื่อ
อืม
สี่ สำนักนะครับ ซึ่งรวมถึงข่าว เวิร์คพอยท์ เราด้วยนะครับ
อืม
ก็ได้ทำเป็นการลงมติพร้อมกันเลย เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยภาคประชาชนนะครับ
อืม
อ่ะ แต่ว่า
ครับ
ก่อนหน้านั้นเราไปดูบรรยากาศก่อนนะครับ ว่าด้านหน้าของสภา
ครับ
อ่ะ ด้านในเนี่ยตอนนี้ก็ยังอัพคงอภิปรายกันอยู่นะครับยาวๆไปจนถึงเที่ยงคืนเลยวันนี้นะครับ
อืม
แต่ว่าด้านนอกสภาก็มีจุดการลงมติไม่ไว้วางใจเหมือนกันของภาคประชาชนนะครับ
อา อันนี้น่าสนใจ
แล้วก็เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการแคมปิ้งเลยพี่มอส คือทุกคนจะมาปักหลัก
อืมแคมปิงคือก็คือปักหลักอยู่ตรงนั้นยาวไปจนถึงวันที่
อืม
ยี่สิบสอง เลยใช่ไหมครับ?
ยาวยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง เลยครับ แล้วก็อ่ะ
อืม
ตอนนี้นักข่าวของเราอยู่ที่นั่นคนหนึ่งนะครับก็คือพี่เค้กอินแก้วนั่นเองนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปคุย แล้วก็ไปดูบรรยากาศด้านหน้าสภากันนิดนึงว่าด้านหน้าสภาเป็นยังไง อ่ะ พี่เค้กอยู่กับเราแล้ว ตอนนี้พี่เค้กแคมปิ้งอยู่ที่ไหนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่บริเวณหน้ารัฐสภานะคะ ฝั่งเกียรติกายค่ะ ตรงแยกเกียรติกายนะคะ แล้วก็ข้างหลังนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศการทำกิจกรรมค่ะ แคมปิ้งฟังรัฐเอ่อฟังอภิปรายนะคะ เดี๋ยวจะสลับกล้องให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศนะคะ
ส่งเวทีต่อให้พิธีกรเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบริเวณรัฐสภานะคะ มีการ
คุณชื่นใจจริงๆ
กางเต็นท์ทำกิจกรรมค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นธีมแคมปิ้งนะคะ ก็มีการจัดบรรยากาศให้เหมือนกับการแคมปิ้งค่ะ มีการเอาไฟมาตั้งนะคะ คล้ายๆกับว่าเป็นกองไฟค่ะ แล้วก็มีทีวีที่
ไม่ไว้วางใจภาคประชาชน
เปิด อภิปรายในสภาที่มานั่งฟังกันอยู่ด้านนอกสภานะคะ
เราพยายาม คนทั่วประเทศ
แล้วก็มีเวทีเสวนาเล่นดนตรีนะคะ
แน่นอน ใครที่ยังไม่ลงคะแนนทีมของเราตรงนี้นะคะยังสามารถมาลงคะแนนได้เลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็
กามาคนปากกายังไม่
ไฮไลท์นะคะของ
เดินมาเลยค่ะ
กิจกรรมบริเวณนี้ก็คือจุดลงมติค่ะ
อ่ามาลงนะคะ
อันนี้เป็นจุดลงมตินะคะสำหรับการ
ลงวางใจก็ได้ ไม่ไว้วางใจก็ดี
ไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจรัฐบาลค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วกิจกรรมลงมติเนี่ยมีการเปิดลงมติตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ ถ้าใครเห็นกิจกรรมก็คือตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีการเปิดลงมติจากจังหวัดต่างๆค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ใน
ซึ่งกิจกรรมตรงนี้ก็ยังมีการให้ลงมติได้บริเวณหน้าสภา
กับการลงมติ และแน่นอนค่ะเอเลียคะวันนี้ค่ะ
จนถึงวันที่ยี่สิบสองค่ะ
เรามีวงพูดคุยที่พูดถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วย
อ่า ของวันนี้
แน่นอนค่ะ
งดงาม
วันนี้นะคะเรารวบรวมพูดว่าเป็นการแลกเปลี่ยนพูดคุยแล้วกันเนาะ
อ่า
เป็นการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะคะของสติกเกอร์มาลองแชร์กันดูค่ะ
ครับ
อีกหนึ่งคน
อ้าวนี่เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งด้วยใช่ไหม
รับหลายวงมากนะคะ
มาร่วมเยอะไหมครับ
เหมือนกันครับผมก็หลายอย่าง
คนมาร่วมเหรอคะ จากที่ประเมินคร่าวๆด้วยสายตานี่น่าจะประมาณ
ดังนั้น วงเสวนาของเราในวันนี้นะคะแต่แน่นอนเอเลียอย่างที่เอเลียบอก
หลักร้อยค่ะ
อืม
ไปค่ะว่า
แต่ว่ากระจายกระจายกันอยู่
กว่าจะ มาถึง มันมีเรื่องราวของมัน
อาเขาจะปักหลักค้างคืนกันที่นี่เลยใช่ไหม?
โดยที่เรื่องราวเนี่ยที่ว่าเขาสนุก
ใช่ค่ะเออทางด้านหลังอะค่ะ จะมีเต็นท์
และ ถ้าฟังมติ
ขนาดใหญ่อยู่ประมาณสามถึงสี่เต็นท์นะคะ
กล่อง ลงมติไม่ไว้วางใจของเราพบถึงปัตตานีด้วย
สำหรับนอนค้างคืน แล้วก็แต่ว่ากิจกรรมในส่วนของงานเสวนาแล้วก็ดนตรีเนี่ยจะเป็นงานในช่วงเย็นของทุกวันค่ะ
มันเป็นเรื่องราวที่อยากจะแชร์
ตั้งแต่วันนี้นะคะ สิบเก้า จนถึง ยี่สิบสอง ค่ะ แล้วก็
ประชาชนได้ทั้งหมดเจ็ดร้อยสี่สิบหกเสียงภายในเวลาสองชั่วโมงที่ปัตตานี
ไฮไลท์เนี่ยจะอยู่วันที่ยี่สิบสองค่ะช่วง ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ
กล่องเดียวนะครับ
เขาก็จะ
ยังนะคะ
นับคะแนนจาก เอ่อ เอ่อ บัตรที่ประชาชนลงมติอะค่ะ
เสียง
แบ่งเป็น
ครับ
หก ภาคค่ะ ที่
อืม
ได้รับมาจากประชาชนจังหวัดต่างๆนะคะ
อืม
แล้วก็แต่ละภาคเนี่ยจะมีการนับคะแนนเป็นภาษาถิ่น
อืมค่ะ
ไว้ก่อนเราต้องอุบไว้
ของแต่ละภูมิภาคด้วย
เดี๋ยว พี่น้อง
อืม
ครับ
ภาคใต้
ครับ
เขาจะมาเล่าให้
น่าสนใจถือว่าเป็น
น่าสนใจ
เราฟังนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นที่
กิมมิคเล็ก ๆน้อย ๆเนาะ
อืม
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
พี่เคครับตอนช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยทางสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็ได้ออกหนังสือชี้แจงออกมาว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
และแน่นอนนะคะว่าไม่ใช่แค่พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้นค่ะอย่างโคราชที่เราเกริ่นไปเมื่อช่วงต้นเหมือนกันนะคะโคราชเชียงใหม่
คือเขาไม่มีอำนาจในการอนุญาตให้จัดได้ แม้ว่าทางตัวนักกิจกรรมเองพยายามจะขออนุญาตใช้พื้นที่แล้วเนี่ยครับหลังจากที่มีหนังสือออกมาชี้แจงตรงนี้อะครับ
อุดรและส่วนอื่นๆของประเทศไทยเรามีเรื่องเล่ามาเก็บเกี่ยวเล่าให้ฟังตลอดสองสามวันที่อยู่ด้วยกันแน่นอน
บรรยากาศบริเวณหน้า
ผมคุณเหนือครับ
และแน่นอนค่ะเอเดียค่ะว่าวันนี้นะคะวงเสวนาของเรานะคะเป็น
งานเป็นยังไงบ้างครับเขายังคงยืนยันจัดกิจกรรมต่อใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ
บรรยากาศสบายๆมากจริงๆค่ะ
เออหนังสือชี้แจงที่ออกมานะคะ เนื่องจากว่า เออ ผู้จัดงานเนี่ย
แน่นอนว่าวันนี้นะคะมีแต่ชายหญิงไม่ขึ้นมาเลยแหละจน
ได้ทำหนังสือขออนุญาตใช้พื้นที่ ตามที่ผู้จัดงานบอกเนี่ยก็คือเป็นการขออนุญาตตามสิทธิ์ของประชาชนค่ะ
สุดท้ายที่พื้นที่เขาไปหมดแล้วค่ะ
แล้วก็ทำเอ่อหนังสือขออนุญาตทางรัฐสภาไป แล้วก็
แน่นอนนะคะชายชาวประชาธิปัตย์
เมื่อบ่ายที่ผ่านมาค่ะ ทาง
วีว่าค่ะ
สำนักเลขาธิการรัฐสภาค่ะ ก็ทำหนังสือเหมือนชี้แจงตอบกับการขออนุญาตนะคะว่า
กันนะคะ แน่นอนนะคะ ปลาร้าเรา
เออทางสำนักเลขาธิการรัฐสภาเนี่ยไม่สามารถ
เรื่องและโลกด้วยเช่นเดียวกันพูดถึงโรคค่ะเอเลีย
อนุญาตให้ได้เนื่องจากว่าพื้นที่ที่จัดกิจกรรมเนี่ยค่ะ
มีฝนตกนะคะ สามารถ ยกเก้าอี้เสือนะคะตรงนี้ไปนั่งได้เลย
ยังไม่ได้รับส่งมอบจากบริษัทเอกชนที่
นะคะ ตอนนี้ยังอยู่ค่ะได้อยู่ยังไหวอยู่นะคะ
เป็นผู้ก่อสร้างนะคะ ก็คือบริษัทชิโนไทยค่ะก็เลย
และถ้าเกิดว่าใคร
อืม
ไม่มีอำนาจในการตัดสินใจนะคะ ว่าจะให้
ตรงโต๊ะสีแดงนะคะมีตรง
ใช้พื้นที่หรือเปล่าค่ะ แต่ว่าเอ่อผู้จัดงานค่ะ ก็
<laughs>
คุณมาก
บอกว่าจะจัดงานตามกำหนดการเดิมต่อไปนะคะ แล้วจากการที่เอ่อผู้สื่อข่าวสอบถามผู้จัดงานเนี่ย
ครับ
ใครหิวนะเชิญไป
ผู้จัดงานก็บอกว่านอกจากหนังสือที่มีการชี้แจงออกมาก็ไม่ได้มี action อื่นๆออกมาจาก
ชวน ชวนเก่งมากเลย
อืม
ทางสภานะคะว่า
พี่นั่งสบายๆซะหน่อย
เออจะให้ผู้จัดงานจัดต่อหรือไม่อะไรเงี้ยค่ะก็มีแค่การออกหนังสือชี้แจงเฉยๆว่าไม่มีอำนาจอนุญาตหรือไม่อนุญาตค่ะ
แน่นอนใครหิวแดดปากท้องนะคะเรามีคิวด้านหลัง เพราะว่ากิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่
อืม
ร่วมกันเกิดขึ้นเพราะต้องการที่จะแสดงออกถึงความคิดเห็นจริงๆดังนั้นนะคะสามารถร่วมสมทบทุนได้ค่ะท่านไหนที่รับชมนะคะอยู่ทางบริเวณ
นั่นก็หมายความว่าก็ไม่ได้มีผู้จัดก็ไม่ได้มีความกังวลในการจัด งานบริเวณหน้ารัฐสภาเนาะใช่ไหมเค้ก
ไม่มีค่ะ เท่าที่คุยกับผู้จัดงานก็คือจะยังเป็นกำหนดการเดิม แล้วก็จะมีการค้างคืนตามเดิมค่ะ แล้วก็กิจกรรมต่างๆก็จะดำเนินต่อไป
อืม
อย่างที่ทุก
จนถึง วันที่ลงมติเลย
มีอะไรแปลกเกิดขึ้น
ครับ
อืมครับ
อืม
ทางขวามือของท่านซ้ายมือของผม
ช่วงตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจจากฟาก
มีพี่คนหนึ่งนะครับเขาเขา มาหาทีผู้จัด
เอ่อฝ่ายค้านเนาะ
ว่าเขาขอทำพิธีเขมร
คนแรกที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจก็คือคุณอนุทิน
สาปแช่งรัฐบาลชุดนี้ได้ไหม
ข้างนอกมีการคุยหรือว่า
เนื่องจากมันเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับ
อ่
มีการ
ที่นี้เขาไม่ได้เป็น
า
ตกลง
เจ้าของ
อะไรไหมครับผม
ใช่ค่ะ
เขาอยากจะมาทำ พิธีของเขาเนี่ยเขาก็สามารถทำได้
อ่า
ยังไม่มีการ
เพราะพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่เราใช้ร่วมกัน
เอ่อพูดถึง
ดังนั้นนะคะ
ครับ
รัฐมนตรีรายบุคคลอย่างชัดเจนค่ะ
การที่เราช่วยกันอยู่ในวันนี้คือพื้นที่สาธารณะเป็นพื้นที่
แต่ว่าเป็นการเชิญชวนประชาชนมา ร่วมออกเสียง
แน่นอนว่าวันนี้นะคะกิจกรรมมีหลากหลายมากจริงๆไม่ใช่เพียงแค่เรื่องที่เรากำลังคุยกันอยู่
ลงมติค่ะว่าในความเห็นประชาชนแล้วประชาชนไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจรัฐบาล
พื้นที่ภายในเต็นท์แดงนี้นะคะมีเปิดรับดูดวงอยู่ด้วยอ่า
ชุดนี้ค่ะเป็นการ ออกเสียงคู่ขนานไปกับในสภาค่ะ
โอ้ยมา
ดังนั้น
อืม
ครับ
เยอะนะ
ฟังเพลินๆนะคะจังหวะนี้ชะตาบ้านเมืองเป็นยังไงไม่รู้อยากรู้ก่อนอ่าวันที่สิบหกเอายังไงดีอ่าชะตาชีวิตตัวเองเอายังไงต่ออ่า
ครับพี่เค้กรอบก่อนๆครับที่มีการจัดกิจกรรมบริเวณนี้โดยเฉพาะกิจกรรมทางการเมืองด้วยแล้วเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมาอยู่บริเวณงาน
แวะไปคุ้มซุ้มดูดวงข้างๆได้นะ
รอบนี้เราสังเกตเห็นบ้างไหมครับ
ต้องขอบคุณพี่ๆที่อาสามากันมากเลยนะครับ
หรือว่ามีอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นรถน้ำหรืออะไรหรือเปล่าครับ
ในการดูดวงครั้งนี้ ก็ใครนั่งเพลินๆนะครับสามารถ
สำหรับเจ้าหน้าที่นะคะ จะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบที่คิดว่ามาดูแลเรื่องความเป็นระเบียบเรียบร้อยตามหน้าที่อะค่ะ
เหมือนโคมไฟของทางพี่ๆเพื่อนๆนี้ตกแต่งด้วยเช่นเดีย่วกันนะ
ไม่ได้มีเอ อ
ต้องขอบคุณ
คะ
ชุดควบคุมฝูงชนในบริเวณนี้นะคะ
กลุ่ม
เท่าที่สังเกตเห็นแล้วก็
ดังนั้น นะคะอยู่ด้วยกันยาวๆแน่นอนและ
เมื่อช่วงเช้ามีรายงานว่ามีรถจีโน่หนึ่งคันแต่ว่า
อีกหนึ่งกิจกรรม งานโหราวงรวมผู้จัก
ก็ตอนบรรยากาศณตอนนี้นะคะก็ไม่เห็นค่ะ
ห้องพบ คุยกันในวันนี้นะคะโอ้
แล้วก็นอกจากนั้นบรรยากาศอ
หัวข้อ ฟังดูเรียบื่
นๆก็ดูเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีนะคะ
แต่ต้องพูด
มี
ทุกครั้งที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
การอนุญาตให้
ก็จะมีเรื่อง
ใช้ไฟฟ้าใช้เครื่องเสียง แล้วก็มีรถห้องน้ำจากกทม
ดังนั้นนะคะถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ
อืม
มาให้บริการอยู่ด้านข้างด้วยค่ะ
ขออนุญาตยกท่านพบ ของเราทั้งสามท่านค่ะเองด้วยนะคะน้ำลายเหลือเหลือเกินและอีกสองท่านของเรานะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ถาไอโลและสินจังลูก
ครับ โอเค ขอบคุณพี่เค้กมากๆนะครับที่พาไปชมบรรยากาศ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ด้านหน้ารัฐสภานะครับวันนี้ขอบคุณพี่เค้กนะครับ ถ้ามีอัปเดตอาจจะขอเพิ่มเติมอีกนิดนึง
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะขออนุญาตยก
ค่ะ
ค่ะขออนุญาตยกตัวเอง
ครับ โอเค ก็ให้คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศด้านหน้ารัฐสภานะครับ
อืม
เพราะว่าเป็นการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยภาคประชาชนอาจจะเป็นอีกหนึ่งเสียงสะท้อนว่ารอบที่ผ่านมา
อืม
สาม รอบที่ผ่านมานะครับ การลงมติของในสภาเนี่ยอาจจะอย่างที่อาจารย์เข็มทองได้บอกเลย
ครับ
เพราะว่าเป็นมติของพรรคเป็นหลัก
อืม
ทำให้ก็อาจจะยังไม่ได้โค่นรัฐมนตรีรายใดไปนะครับรอบนี้ประชาชนก็อาจจะไม่ได้หวังพึ่งในสภาและลงมติเองเลยนะครับ
อืม ใช่
ซึ่งก็จะมีอย่างกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าราษฎรครับพี่มอส
อา ครับ
จัดเป็นกล่องไปตามจังหวัดต่างๆนะครับขอเป็นอาสาทั่วประเทศเลยนะครับเพื่อที่จะให้คนประชาชนนะครับ
ทั่วประเทศเนาะ อืม
สามารถลงคะแนนไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจได้นะครับ แล้วก็อย่างที่พี่เค้กบอกไป
อืม
เดี๋ยวจะมีการนับคะแนนกันในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ
เป็นภาษาถิ่นของแต่ละภาค
เป็นภาษาถิ่นของแต่ละภาคเลยนะครับก็จะ
น่ารักอยู่
นับคะแนนกันวันที่ ยี่สิบสอง ตอนเวลา ห้าโมงเย็น
อืม
ซึ่งมันเป็นการก่อนเวลาการลงมติจริงๆ เพราะฉะนั้นเราจะได้ทราบผลของประชาชนก่อนว่าประชาชนทั่วประเทศเนี่ยเขา เขาโหวตยังไง
อืม
ผ่านกิจการจัดกิจกรรมของกลุ่มราษฎรตรงนี้อ่า
อืม เนาะ ซึ่งมันก็จะเป็นสิ่งสะท้อนว่าประชาชนเนี่ยสนใจมากน้อยแค่ไหนสำหรับการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งสุดท้ายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เป็นยังไงบ้างเนาะมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวรอติดตามดูนะครับผม
อืม รัฐบาลประยุทธ์ครับผม อืม ครับ
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้